สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับของสะสมวันนี้พี่จอยไม่พูดถึงเหรียญสะสมนะคะ พี่จอยมาพูดถึงนาฬิกาสำหรับนาฬิกาสองเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่พี่จอยซื้อให้กับมือกับ ให้กับคุณสามีแล้วก็คุณพ่อสามีนะคะ ผ่านมาก็เกือบเกือบจะยี่สิบปีแล้วนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก แทบจะไม่ใส่เลยนะคะ แทบจะไม่ใช้เลย เป็นนาฬิกาอ่ายี่ห้อ Rado นะคะ Rado เอ่อ เป็นนาฬิกาที่ พี่จอยซื้อแล้วก็ทั้งสองท่าน คุณสามีแล้วก็พ่อสามีท่านไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบใส่เลย ตอนนั้นก็ตกอยู่ราคาก็อยู่ที่เรือนละสามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่นเหมือนกันนะคะ สมัยนั้น แต่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ใช้งานได้ดีมากๆเลย เพราะว่า ทุกอย่างยังสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ ไม่มีความสึกหรอเลย อยากจะถามเพื่อนๆว่าเราพอที่จะขายออกไปได้ไหมสำหรับ อ่า คนที่ชอบ นาฬิกา แบบนี้นะคะ ดูหรูดูแพงนะคะสำหรับนาฬิกา เอ่อ เรือนทองนะคะ แบบนี้ก็เลยมาอยากจะถามเพื่อนๆว่าอ่ามันมีความสวยงามแล้วก็เราพอที่จะอ่าจำหน่ายขายได้บ้างไหมนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมี จริงๆแล้วหลักฐานในการซื้อขายพี่จอยซื้อที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ หลักฐานในการซื้อขายพี่จอยก็ไม่ อ่าไม่ได้เก็บนะคะ ไม่รู้ว่าเอาไปไว้ตรงไหนแล้วนะคะสำหรับนาฬิกาสองเรือนนี้นะคะ ก็เก็บมาโดยตลอดเก็บมาอย่างดีเลยนะคะ เก็บไว้ก็เป็นทุกข์นะคะ ในเมื่อไม่มีใครใช้ไม่มีใคร ต้องการไม่ว่าลูกหลานเขาก็ไม่ใส่นาฬิกากันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่า เอ่อหมดยุคของวัยรุ่นแล้วนะคะ แต่ว่าคนผู้สูงอายุหรือว่าคนที่ชอบเขาก็ยังเล่นกันอยู่นะคะ ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆเราพอที่จะ จำหน่ายขายออกไปได้ไหม หรือว่าใคร ต้องการ ก็ลองติดต่อมาหาพี่จ่อยได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเผื่อ อ่า เพื่อนๆชอบ ก็จะ ได้พูดคุยถึงราคากันหรือว่าเสนอราคากันมาใน YouTube ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะ ให้ความเพลิดเพลินนะคะ ให้กับเพลิดเพลิดเพลินให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ไม่ได้มาอวดนะคะ แต่ว่าอยากจะเสนอขายนะคะ ลองเสนอกันมา เมื่อก่อนพี่จอยก็บอกแล้วนะคะ ว่าพี่จอยซื้อเรือนหนึ่งตกอยู่ สามหมื่น กว่าบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า ยังมีความสวยงามนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ เพราะคุณตา ก็ไม่ชอบใส่นะคะ แบบนี้อย่างที่เห็นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ